สังฆมณฑลจันทบุรี แต่เดิมเป็นส่วนหนึ่งของมิสซังสยาม ปัจจุบันคืออัครสังฆมณฑลกรุงเทพ ถูกแยกออกเป็นเขตปกครองใหม่ เมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม 1944 และได้รับการสถาปนาเป็นสังฆมณฑลเมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 1965 สังฆมณฑลจันทบุรีตั้งอยู่ทางภาคตะวันออกของประเทศไทย ประกอบด้วย 8 จังหวัด ได้แก่ จันทบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี นครนายก ปราจีนบุรี ระยอง สระแก้ว และตราด พรมแดนด้านเหนือติดกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย ที่มีภูเขาสลับซับซ้อน ภาคตะวันออกติดกับกัมพูชา มีภูเขายาว ใต้และทิศตะวันตกติดกับอ่าวไทย ตามที่ราบชายฝั่ง แนวชายฝั่งมีความยาวประมาณ 515 กิโลเมตร มีชายหาดและหมู่เกาะต่างๆ มีพื้นที่ทั้งหมด 36,551 ตารางกิโลเมตร ภาคเหนือของสังฆมณฑลจันทบุรีเป็นที่ราบสูงที่มีภูเขาสูง เป็นส่วนหนึ่งของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ภูมิประเทศเต็มไปด้วยป่าดิบชื้นและสัตว์ป่ามากมาย แนวเทือกเขาบ้านตาดทอดยาวไปทางด้านตะวันออก เป็นพรมแดนธรรมชาติระหว่างไทยกับกัมพูชา พื้นที่ภาคกลางเป็นแอ่งน้ำที่ไหลจากเหนือจรดใต้ปลายสู่อ่าวไทย แม่น้ำสำคัญได้แก่ แม่น้ำบางประกง แม่น้ำจันทบุรี แม่น้ำประแส แม่น้ำระยอง และแม่น้ำตราด ชายหาดทะเลทอดยาวจากตะวันตกไปตะวันออก พื้นที่เหล่านี้เหมาะสำหรับการเพาะปลูก เกษตรกรรม สวนผลไม้ และการเลี้ยงสัตว์ นอกจากนี้ยังมีทรัพยากรใต้ดินที่อุดมไปด้วยอัญมณี และแร่มีค่ามากมายในปี 2015 มีประชากร 4,644,529 คน มีความหนาแน่น 127 คนต่อตารางกิโลเมตร นับถือศาสนาพุทธ 97% โปรเตสแตนต์ 1.74% คาทอลิก 0.96% หรือประมาณ 45,831 คน เป็นมุสลิม 0.1% ประวัติกลุ่มคริสตชนในสังฆมณฑลจันทบุรีมีดังต่อไปนี้คือ ปี 1707 คริสตชนเวียดนามกลุ่มแรกจำนวน 130 คนได้อพยพจากการเบียดเบียนทางการเมืองและศาสนา จากเวียดนามมาที่จันทบุรี ต่อมาเมื่อจำนวนคริสตชนชาวเวียดนามได้เพิ่มขึ้น ได้อพยพไปหาที่ดินทำกินใหม่ โดยเฉพาะการทำประมงและการทำสวน ซึ่งเป็นอาชีพที่พวกเขามีความถนัด ทำให้คริสตชนชาวเวียดนามได้ขยายไปสู่สถานที่ต่างๆในจังหวัดจันทบุรีและบริเวณใกล้เคียงได้แก่ ขุง มะขาม ปะตง ท่าใหม่ แหลมประดู่ ท่าแฉลบ ระยอง และสัตหีบ นอกจากนี้ประมาณปี 1900 บาทหลวงยวงเฮียงแซ่ลิ้มนิตโยได้รวบรวมคริสตชนชาวเวียดนามหลายกลุ่ม ที่อพยพมาจากวัดนักบุญฟรังซิสเซเวียสามเสนกรุงเทพมหานคร เพื่อค้นหาที่ดินทำกินใหม่ที่บ้านลาวเตยใหญ่และนครนายก ปี 1838 ในสมัยบิชอปชองปัปติสปัลเลอกัว บิชอปของมิซังสยามระหว่างปี 1841 ถึง 1862 คริสตชนชาวจีนเริ่มขยายเข้าสู่เขตสังฆมณฑลจันทบุรีเพื่อทำการค้าและเกษตรกรรมตามแนวแม่น้ำบางประกง สมัยนั้นมีศูนย์กลางการแพร่ธรรมที่วัดเซนต์ปอน8ริ้วเพื่ออภิบาลคริสตชนในหลายพื้นที่ เช่น ชลบุรี พนัสนิคม บางค้า ปราจีนบุรี ดงแหลมโขด และพนมสารคาม ปี 1884 ในสมัยบิชอปหลุยเว เกราชา บิชอปแห่งมิซังสยาม ระหว่างปี 1875 ถึง 1909 บาทหลวงมาเทอแรงเกโก ได้จับจองที่ดินว่างเปล่าเป็นจำนวนมาก บริเวณชลบุรีและฉะเชิงเทรา ท่านได้จ่ายเงินเป็นจำนวนมาก เพื่อไถ่ทาสชาวลาวจำนวนมาก เพื่อให้พวกเขาได้เป็นอิสระ และได้รับความเชื่อเป็นคริสตชน ท่านมอบที่ดินแก่พวกเขาเพื่อปลูกข้าวและอยู่อาศัย ในเวลาต่อมาพวกเขากลายเป็นชุมชนคริสตชนขนาดใหญ่ ปัจจุบันคือวัดนบุญฟิลิปและยากอบ หัวไผ่ อำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรี และในปี 1948 บาทหลวงลองเดล ได้รวบรวมคริสตชนชาวลาว และสร้างวัดที่หมู่บ้านโคกวัด จังหวัดปราจีนบุรี ต่อมาได้มีคริสตชนบางครอบครัวอพยพย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่บ้านทับและเขาฉกรรจ์ตามลำดับ ปี 1967 จากการเจริญเติบโตทางด้านการท่องเที่ยวบริเวณชายทะเล คริสตชนจากชลบุรีและที่อื่นๆ ทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานประกอบอาชีพและท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก บาทหลวงซีมอนอรุณธรรมธาดาได้รวบรวมกลุ่มคริสตชนชาวไทยที่บางแสน จังหวัดชลบุรี หลังจากนั้นได้สร้างวัดสำหรับพวกเขา ในเวลาเดียวกันบาทหลวงมาตินคณะพระมหาไทยได้รวบรวมกลุ่มคริสตชนต่างชาติที่มาพักผ่อนที่ชายทะเลพัทยาและสร้างวัดขึ้นสำหรับพวกเขา ปี 1975 เนื่องจากภัยแล้งในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย คริสตชนชาวไทยจากจังหวัดกาฬสินธุ์ได้อพยพมาแสวงหาที่ดินทำกินใหม่ ที่หมู่บ้านสระไม้แดงจังหวัดฉะเชิงเทรา และในปี 1987 คริสตชนจากหมู่บ้านโนนมาลีและบ้านหนองคูจังหวัดยโสธรได้อพยพมาตั้งรกรากที่หมู่บ้านนางามจังหวัดฉะเชิงเทราเช่นเดียวกัน ปี 2019 จากการขยายตัวของนิคมอุตสาหกรรมบริเวณจังหวัดชลบุรี มีคริสตชนจำนวนมากทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติอพยพเข้ามาในบริเวณนี้เพื่อทำงานท่องเที่ยวและพักผ่อน สังฆมณฑลจันทบุรีจึงได้สร้างวัดสำหรับพวกเขา ชื่อว่าวัดนบุญญาโกเบ บ่อวิน จังหวัดชลบุรี มีพิธีเปิดและเสกอย่างเป็นทางการเมื่อวันอาทิตย์ที่ 20 ตุลาคม 2019 โอกาสฉลองครบรอบ 75 ปีมิสซังจันทบุรี โดยใช้ศาสนนามของบิชอปยาโกเบ แจงเกิดสว่าง ประมุของค์แรกของมิสซังจันทบุรีมาเป็นองค์อุปถัมภ์ของชุมชน ปี 2022 เมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ได้มีการเปิดและเสกวัดน้อยพระตรีเอกภาพ ตำบลนาจอมเทียน จังหวัดชลบุรี นับเป็นวัดหลังล่าสุดในสังฆมณฑลจันทบุรี ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์อบรมพระเมตตาจำนวนประชากร 5,141,876 คน จำนวนคริสตชนคาทอลิก 55,950 คน บิชอป 1 องค์ บิชอปกิตติคุณ 1 องค์ บาทหลวงสังฆมณฑล 91 องค์ บาทหลวงนักบวช 18 องค์ บราเดอร์ 18 คน ซิสเตอร์ 145 คน สามเณรเล็ก 41 คน สามเณรกลางและสามเณรใหญ่ 11 คน